เรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยครับ โดยปกติแล้วเนี่ยตัวเราเองเนี่ยเราไม่ชอบกินไฟเบอร์กัน ผักนี่เป็นเรื่องสำคัญมาก มันเป็นประโยชน์ต่อแบคทีเรียในลำไส้ จุลินทรีย์เนี่ยอยู่ในร่างกายเราเนี่ยเป็นหมื่นล้านตัวนะครับ ตั้งแต่ลำไส้เล็กลงไปจนถึงลำไส้ใหญ่ ไฟเบอร์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก เนื่องจากว่าตัวเราเองกินอาหารฟาสต์ฟู้ด กินแป้ง กินน้ำตาล กินไขมันตัวไม่ดี กินครีมเทียมนะครับ กินสารปรุงแต่งต่างๆ โดยที่ไม่มีไฟเบอร์เลยไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นอาหารของจุลินทรีย์ตัวไม่ดี ในร่างกายเรามีจุลินทรีย์อยู่ 3 ประเภท จุลินทรีย์ตัวดีมีอยู่ 10% นะครับ จุลินทรีย์ไม่ดีมีอยู่ 10% จุลินทรีย์ตัวเป็นกลางมีอยู่ 80% ไอ้ตัว 80% ตัวเนี้ยมันจะสวิงตามจุลินทรีย์ตัวดีหรือตัวไม่ดี ถ้าเรากินอาหารที่ไม่ดีจุลินทรีย์ตัวไม่ดีเนี่ยมันมีเยอะกว่าจุลินทรีย์ตัวดี มันจะดึงไอ้ตัว 80% ไอ้ตัวจุลินทรีย์ตัวกลางนี่เป็นพวก คราวนี้มันเกิดปัญหาขึ้นมาทันทีนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าจุลินทรีย์ตัวไม่ดีเนี่ยอยู่ในลำไส้เราน้ำหมักที่เราเห็นอยู่เนี่ยเวลาเราเอาผักผลไม้ไปหมักเนี่ยเราจะเห็นว่าน้ำหมักเนี่ยมีรสเปรี้ยวไอ้ตัวรสเปรี้ยวตัวเนี้ยนะครับเขาเรียกกรดซิตริกนะครับกรดพวกเนี้ยมันจะเป็นตัวเบรกตัวจุลินทรีย์ตัวไม่ดีในร่างกาย